แม็กฮัลโหล
ขับรถอยู่
ขับรถอยู่เหรออ๋อ
ขับรถอยู่
แม่งอยู่ดีๆแม่งเปิด Discord มาแล้วคุยอะไรกันไม่รู้เนี่ย
เอ้ยหมอหมอเว็บเว็บกะว่าจะไปเที่ยวเราอะ
ว่า
พาไปร้านแล้ว
เอ้ยมาเลยขันอยากมาเที่ยวลาวเนี่ย
นี่เห็นไหมแม็กเห็นไหมแม็ก <chuckles>
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรับเนี่ยไปไปไปไหนอ่ะอยากไปตีหาวไหมล่ะ
คืออะไรวะตีหาว
ก็ก็จ่ายแพงหน่อยแต่อร่อยแน่
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย <chuckles> เฮ้ยผมคิดว่าผมรู้แล้ววะ <chuckles>
<laughs> คุยอะไรกันทั้งวันฮะ
ทำความรู้จักกันไง
อ่าทำความรู้จัก
เออกระชับกระชับความสัมพันธ์
เอาเอาจริงอ่ะอยากมาเที่ยวลาวเหรอ
ใช่ ได้เดี๋ยวไปไปไปได้เลย
วันไหนอ่ะ
ไม่รู้ต้องรอว่างก่อนนะดิ
อืมเอาปกติเว็บทำอะไรที่ที่ไทยงั้นเรียนนะ
ใช่เรียนทำงาน
สายไหนอ่ะเรียนอะ
เอกอังกฤษครับผม
โอ้ปริญญาเอกอังกฤษเลยเหรอ
เอ้ยผมว่าผมพูดพูดพูดหลายรอบแล้วอันนี้
ขี้ลืมผมอะคือขี้ลืมแต่ว่าถ้าถ้ามานะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพาเที่ยวจะไปร้านเหล้าจะไปร้านลาบหรือจะไปลองคาราโอเกะได้หมดไม่มี
ได้ เฮ้ยร้องคาราโอเกะน่าสนใจว่ะ
ก็หนุกหนุกหนุกแต่
ลงที่ไหน
<laughs> ดอนกอย
แต่ละอย่างกูว่านะ
<laughs> คาราโอเกะบ้าอะไรเปิดถึงตีสาม
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เปล่าไม่มีไม่มี
สิทธิพิเศษอย่างนี้เหรือ
สิทธิพิเศษไง เนี่ย
เขาใช้คำว่าตอกกันไหมที่นู่น
ใช้ใช้เหมือนกันแหละ
เอาตรงๆนะที่ไทยอ่ะพูดอะไรอ่ะที่ลาวก็พูดอย่างนั้นแหละ
อืม เป็นตาสี่แถววะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ <laughs> เฮีย
ฮะ พูดใหม่ดีดิ พูดใหม่ทีดิ
กู กูไม่ได้หูฝาดใช่ไหม พูดพูดพูดอะไรวะ ตะกี้ตะกี้อะไรอะ กู กูได้ยินไม่ชัด
เอ้ ย
เอาจริงนะไม่ต้องไม่ต้องนอนโรงแรมนะเวฟเออเอาจริงนอนนอนบ้านผมก็ได้เออประหยัดตังค์
เออ
มาที่นี่
อ๋อ อ่าได้ได้ได้ผมนอนกับหมอผมจะเจ็บตูดป่ะเนี่ย
อืม <laughs> กูไม่ได้โรคจิตขนาดนั้นเวฟ
<chuckles>
กูกูกูก็แยกเพื่อนออกอยู่แยกเพื่อนออกอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษเออสุภาพสตรีมา
<coughs>
เอ้ย
นี่หมออยู่
อืม
ไปยังล้มยังกัน
บอก
แปลกๆว่ะ
เรื่องของเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงน่ะไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
ไม่เข้าใจ
อืมอย่างนี้นี่เอง
คุย
ก็ประมาณแบบพูดกับพี่ว่าเออจะมาที่ลาวแต่เคลียร์งานให้เสร็จก่อน
อืม
รอปิดเทอมรอปิดเทอม
อ๋อปิดปิดเดือนไหน
เร็วๆนี้ก็น่าจะประมาณเดือนหน้ามั้ง
อืม
แต่ว่าน่าจะไม่ได้ไปเดือนหน้าหรอก
โหเหี้ยอย่างนี้นี่
อืม
เย้ยกูโดนขังคุย
เอาเล่นเกมอยู่ประมาณ
ใช่แล้ว
เขาเล่นวาโล
อืมโอ้มีคนเล่นวาโล
เกมหมาที่เรารัก
จริงจริงจริง
โอ้ยไอ้ขวยตากู
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่อ๋อรู้แล้ว
อีกอีกคนหนึ่งทำงานอีกคนหนึ่งเล่นเกมอีกคนหนึ่งขับรถ
โอ้ยสู
อืม <chuckles> แล้วหมอทำอะไร
ชักเบา
ว้าว
เฮ้ย อะไรนะอะไรนะ
<laughs>
<chuckles>
เมื่อกี้วันได้ยินอย่างแบบแบบ
ไม่มีอะไร